สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกากหมู อันนี้น้ำหมดแล้วนะ เดี๋ยวแต่มัน นี่มันละ ไฟอ่อนๆนะ ไฟอ่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆ อย่าวางมือนะ ถ้าวางมือมันแตกนะ ถ้าหยุดนี่คือมันแตกเลยล่ะค่ะ มันเนี่ย มันหมูเราจะทำกากหมูเนาะ กากหมูเพื่อ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวกิน น้ำมันก็เก็บไว้ใช้ได้ กากหมูก็เอาไว้กิน นี่โลละ100นะคะเนี่ย โลละ100นี่โลนึง ยังไม่ยุบนะ ถ้ายุบได้น้อยกว่านี้ น้ำมันก็ปลอดสารด้วย ไม่ได้ใส่อะไร น้ำมันเก็บไว้ใช้ได้ กากหมูก็เอาไว้กิน อันนี้ยังไม่ได้ใส่เกลือนะ เพราะว่า ดิฉันก็เอาไว้ใส่ตอนสุดท้าย เพราะว่าถ้าเป็นใส่ก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ใส่ไปเลยก็ได้ คลุกๆไปเลย ใส่นิดเดียวนะ ปลายช้อนชานะ ถ้าจะใส่ เพราะว่ามันจะเค็ม ไฟอ่อนๆแล้วคั่วไปเรื่อยใจเย็นๆ ทำกากหมูต้องมีเวลานะคะ ห้ามวางมือ ถ้าวางมือนี่ไหม้นะคะเด้อ สิบอกให้เด้อ ไหม้แล้วก็กระเด็นพร้อมค่ะ ที่สำคัญน่ะกระเด็น ใจเย็นๆ ทำกากหมู อันนี้เราจะทำกากหมูไว้ทำไว้กินก๋วยเตี๋ยว น้ำมันก็เอาไว้ทำตามสั่ง ช่องแม่ครัวตัวอ้วนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อ ช่องใหม่ อยากจะให้พี่น้องเบิ่งอะนะว่าเฮ็ดกากหมูเนี่ย เฮ็ดง่ายๆค่ะ ที่ว่าง่ายก็บ่ง่ายเท่าใด ที่ว่ายากก็บ่ยาก ซึ่งภาษากลางภาษาอีสานนะคะพี่น้อง เนี่ยไฟอ่อนๆ เอาไฟอ่อนๆ เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่แตกหรอกค่ะ เนี่ยแป๊บเดียว แต่เราต้องคนเด้อ เราต้องคนอยู่เรื่อยเด้อ ถ้าไฟแรงกว่านี้ โอ้ย แถมมันแตก แถมวางมือบ่ได้แล้วค่ะเด้อ เสร็จแล้วค่ะ เราต้องมาคลุก ใส่เกลือ ใส่ชูรสไปหน่อยหนึ่ง แล้วแต่คนน่ะ บางคนก็ก่อนสิเฮ็ดเขาก็คลุกเกลือก่อน ประมาณปลายช้อนชานะ ใส่หลายเค็มเด้อ ย้ำเลยใส่หลายเค็มนะคะเด้อ แก้บ่ได้เค็ม งามบ่ น้ำมันใส น้ำมันเริ่มออกหลายแล้วใส ผู้ใดสิตักน้ำมันออกก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ ปิดไฟซะก่อนแล้วก็ตักน้ำมันออก แล้วแต่ผู้ใดสิสะดวก แต่ผู้ใดสะดวก เฮ็ดจั่งใดก็ ตามใจเฮาก็ได้ เฮาอยากตักเฮาก็ตักออกก็ได้เด้อค่ะ น้ำมัน เห็นว่าอยู่กระทะมันหลายนี่ แต่มันก็หลายนะ มันใส ใสเลยแหละเนี่ย ปลอดสารปลอดภัยน้ำมันหมูเนาะค่ะเนาะ หอมพร้อม ประมาณ 40 ถึง 45 นาที ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย พักไว้ โรยเกลือ ชูรสหน่อยหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> แต่ก็พูดถึงอัน ก็ขาดบ่ได้ดอกค่ะ ชูรสนี่ เฮ็ดกากหมู เฮ็ดแคบหมูนี่ อันนี้กากหมูนะคะเนาะ กากหมูกินกับก๋วยเตี๋ยว พอเสร็จนี่ก็สิตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ กินครอบครัว สามพ่อแม่ลูก ใสดีบ่ค่ะน้ำมัน ใสดีๆ เลยเบิ่ง ใสแจ๋ว บ่แตกนะคะนะ เนี่ย พอโดนๆ ไปมันก็สิบ่แตก แต่เราต้องคนเด้อ เราต้องคน คนเรื่อยๆ วิธีเฮ็ดกากหมูนะคะเนาะ กากหมูกินกับก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดเองค่ะ พอไปซื้อเขานี่ อาจสิแบบ เอากากหมูเก่าให้เรา พูดถึงเนาะ ถ้าเรามีเวลาเราก็เฮ็ดเอง อันนี้เฮ็ดเองตลอดค่ะ น้อยสิซื้อเขามากินเด้อ ใสแจ๋ว ประมาณ 20 นาทีได้กิน เนี่ย พอโดนไปแล้วก็บ่แตกเด้อค่ะ กากหมูสิบ่แตกเด้อ ใหม่ๆ เราต้องคนก่อนเด้อ สิเอาใส่น้ำ ใส่น้ำจักหน่อย พอติดก้นกระทะแล้วก็เปิดไฟค่อยๆ แล้วเราก็คน คน คน คนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้มันก็สิบ่แตกค่ะ มันใสเลย ไฟแฮงก็สิไหม้เด้อ ปลอดภัยปลอดสาร ก็คือเฮ็ดกากหมูเฮ็ดกินเองนี่แหละจ้า แม่ครัวตัวอ้วนก็เฮ็ดกินตลอด เนี่ยบ่มีแตกค่ะไฟอ่อนๆคนเรื่อยๆบ่มีแตก มันกระเด็นกระดอน สูตรนี้ก็เฮ็ดง่ายเด้อค่ะเด้อผู้ใดจะไปเฮ็ดตามเฮ็ดนำก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเด้อ ไฟขึ้นจักหน่อยก็ได้ค่ะนี่ก็อ่อน จักหน่อยก็ได้ ก็หาตะแกรงใส่ หาตะแกรงกระชอนใส่ก็ได้ค่ะ ห่างมือจักหน่อยก็ได้ค่ะ โอ้น้ำมันหลายๆเด้อค่ะเด้อ น้ำมันเต็มเลยน้ำมันหลายๆพร้อม จักหน่อย เห็นบ่ ประมาณนี้บ่ทันได้ได้เด้อค่ะต้องอีกจักหน่อย ต้องอีกสักพักหนึ่ง สัก10 นาทีประมาณ สัก10 นาที ได้แล้ว โอ้บ่ถึงหรอมั้ง10 นาทีค่ะนี่ จักหน่อยก็ได้แล้วนี่ จักหน่อยก็ได้แล้วนี่ สักแป๊บสักแป๊บ ให้มันใหม่นี่ พอค่ะพอปิดแก๊สแล้วเนาะเราสิปิดแก๊สดิบัดนี้ สิปิดแก๊สแล้ว ช้อนตักออก สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยสิให้เบิ่งนี่โลนึงค่ะ โลนึงได้นิดเดียวพี่น้องให้เบิ่ง แค่นี้ค่ะ โอ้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  ผักให้มันสะเด็ด มันสะเด็ด จบ สวยด้วยงามด้วย แค่นี้เลยค่ะเด้อ เอาเป็นว่าจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเด้อ ติ้งติ้งติ้งค่ะ บ๊ายบาย